พลังงานไพ่สิทธิการิยะอยากสื่อสารสิ่งใดมาถึงดวงชะตาของคุณในเวลานี้นะคะ พลังงานไพ่สำรับนี้ศักดิ์สิทธิ์และแม่นยำมากๆ วันนี้แม่หมอขออนุญาตมาเปิดไพ่เปิดคำทำนายให้กับทุกๆท่านที่ได้ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเทวดาประจำตัวทุกท่านในการมาเปิดไพ่เปิดดวงชะตาให้ไพ่ทุกใบที่แม่หมอได้เปิดออกมาได้อย่างแม่นยำและชัดเจนนะคะก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายจากพลังงานไพ่ของแม่หมอในวันนี้นะ แม่หมออยากจะให้ทุกๆท่านนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานอนุญาตให้แม่หมอได้เปิดดวงชะตาให้ด้วยนะคะ แม่หมอเชื่อนะคะว่า เราต้องมีบุญสัมพันธ์กันกับแม่หมอจริงๆ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนที่คุณได้เข้ามาพบได้เข้ามาเจอได้เข้ามาฟังคำทำนายจากพลังงานไพ่ของแม่หมอในวันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูรุครูบาอาจารย์ ประจำตัวทุกท่านดึงทุกท่านให้เข้ามาเจอคลิปนี้ในวันนี้อย่างแน่นอนนะคะ พบเจอคลิปนี้ฟังคลิปนี้ในช่วงเวลาเท่าไหร่กันบ้างคะวันนี้มารายงานตัวกันนะกี่โมงกี่นาทีขณะเปิดมาเจอคลิปแม่หมอทำภารกิจอันใดสิ่งใดกันอยู่บ้างนะคะ วันนี้แม่หมอสัมผัสได้ถึงพลังงานที่แรงมากๆ ตั้งจิตอธิษฐานแม่หมอตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ต่อพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน ให้ท่านสื่อมาผ่านพลังงานไพ่สิทธิการิยะ รู้สึกขนลุกไปหมดเลยนะคะตอนนี้ แม่หมอเชื่อว่าพลังงานไพ่สำรับนี้อยากสื่อสารบางสิ่งบางอย่างมาถึงดวงชะตาของคุณจริงๆ มีสิ่งใดที่จะเกิดขึ้น มีสิ่งใดที่ไพ่อยากสื่อสารถึงดวงชะตาของคุณบ้าง ให้พลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนท่านให้แสงสว่างให้คำตอบกับดวงชะตาทุกท่านนะคะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้ พระพิฆเนศองค์พ่อมาตั้งแต่ใบแรกแม่หมอขนลุกอีกแล้วค่ะ พลังงานพรเริ่มต้น ศิลปะวิทยาการ การขจัดปัดเป่าอุปสรรคต่างๆ ถ้าคุณได้เข้ามาเจอพลังงานไพ่สิทธิการิยะวันนี้นะคะ คุณได้เจอไพ่พระพิฆเนศไพ่องค์พ่อ แม่หมอมั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่คุณขอพร สิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ อะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคที่เป็นสิ่งที่คุณต้องเผชิญอยู่ณเวลานี้ หรือในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ตาม ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายแล้วก็จบสิ้นลง พลังงานขององค์พ่อท่านอวยพรคุณ พลังงานองค์พ่อท่านท่านช่วยเหลือคุณ พลังงานของการให้พร พลังงานของการที่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณกำลังจะได้เริ่มต้นเป็นไปในทิศทางที่ดีมากกว่าเดิม อะไรก็ตามที่คุณได้เสียไปแล้ว เสียใจ สูญเสีย ผิดหวัง จะมีสิ่งที่ดีกว่า กลับเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอย่างแน่นอน เชื่อแม่หมอนะ พลังงานของการขจัดปัดเป่าอุปสรรค พลังงานของการคลี่คลายปัญหา ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามนะคะ ที่คุณเจออยู่ ให้คุณยิ้มรับ ให้คุณน้อมรับไว้ได้เลยนะคะ พลังงานองค์พ่อท่านศักดิ์สิทธิ์และต้องบอกว่าพลังงานท่านแรงมากๆ มาใบแรกเลย ไม่รู้ว่าท่านใดนะคะ ที่บูชาองค์พ่ออยู่หรือเปล่า ไปเพิ่งไปกราบไหว้ขอพรมาหรือไม่ หรือบางท่านเองนะ มีดวงจิตของการตั้งมั่นในการอยากสร้างองค์พ่อ ขึ้นมาให้คนได้มากราบไหว้บูชา การที่คุณเองเหมือนจะได้ไปบูชาองค์พ่อมาไว้ที่บ้าน บางท่านเองเหมือนบูชาเป็นองค์พ่อเป็นองค์เล็กๆติดตัวไว้อยู่ตลอดก็มีนะคะ ที่แม่หมอเห็นนะ พลังงานของการที่ท่านเมตตาคุณ เมตตาคุณจริงๆ และมันถึงคิวของคุณถึงเวลาของคุณแล้วด้วยนะคะ พลังงานของโภคทรัพย์ พลังงานของความอุดมสมบูรณ์นะ แม่หมอเห็นแล้วแม่หมอดีใจแทนคุณที่สุดเลยนะ แม่หมอคือบางท่านเองถึงกับน้ำตาจะไหลเลยด้วยซ้ำนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา โอ้โห แม่หมอเลือกเลือกพลังงานไพ่สำรับสิทธิการิยะมาในการเปิดคำทำนายให้ในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะ มาดูกันนะคะ ไพ่ใบที่สองที่คุณได้ในวันนี้นะ พระอาทิตย์ โอ้โห The Sun นะคะ ถ้าเป็นไพ่สำรับที่เป็นไพ่ทาโร่นะ จะเป็นไพ่ที่ดีที่สุดเลยนะคะ ในสำรับไพ่ดาวอาทิตย์ พระอาทิตย์ อำนาจ ความยิ่งใหญ่ที่หนึ่ง ผู้นำร้อนแรง ความเป็นศูนย์กลางนะคะ พลังงานของการที่คุณจะได้รับความยุติธรรมในชีวิต พลังงานของการที่ชีวิตของคุณจะสว่างไสว ออร่าเปล่งประกายมากๆ ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับการที่จะต้องมีคนรู้จัก การที่จะต้องมีคนนับหน้าถือตา การที่จะต้องไปเจรจาใช้คำพูด การที่จะต้องไปเจอคน คุณจะโดดเด่น ใครที่ทำงานออกสื่อออนไลน์โซเชียลต่างๆ โอ้โห บอกได้เลยว่าผู้ติดตามคุณนะ จะเพิ่มขึ้นเยอะมาก ใครก็ตามนะคะ ที่ทำการค้าการขายนะคะ หลอดไฟที่บ้านนี่ค่ะ ต้องสว่างไสวที่สุดเลยนะ นะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานของการที่ลูกค้าผู้คนเขาจะมองเห็นร้านคุณเป็นร้านแรกนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับองค์กรนะคะ ธุรกิจการงานของตนเองนะคะ แม่หมอมั่นใจได้เลยว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่จะได้ขยับขยายเติบโตสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่าเป็นพลังงานไพ่ของคนที่เป็นผู้นำศักยภาพอันยิ่งใหญ่นะคะ พลังงานของการมีเหมือนเหมือนมีพลังอำนาจอยู่ในตัวเอง สั่งงานสั่งการได้ <laughs> สั่งงานสั่งการได้ ทุกวันนี้ก็ไม่รู้นะว่าคุณเป็นคนที่สั่งงานสั่งการอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ เป็นผู้นำให้กับทุกคนอยู่แล้วหรือไม่นะ แต่พลังงานของการเป็นผู้นำของคุณครั้งนี้นะคะ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะว่าคุณจะรู้สึกว่าทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ทำไป จะมีผลผลลัพธ์ตอบแทนกลับมาที่มันคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณได้ได้ทำไปแล้ว เป็นเช่นนั้นนะ โชคใหญ่กำลังมาด้วยนะคะ โชคใหญ่กำลังเข้ามาด้วยนะ ถ้าไพ่เดอะซันไพ่พระอาทิตย์มานะคะ ไพ่ใบที่สามที่คุณได้นะคะ พญานาคคู่ โอ้โห วันนี้ไพ่สามใบขึ้นมาก็คือมีแต่พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ความรักหุ้นส่วนความสัมพันธ์ความผูกพัน บางคนนะผิดหวังกับเรื่องความรักซ้ำแล้วซ้ำซ้ำเล่ามีคู่เก่าคู่เดิมติดตัวมา ไม่รู้ว่าคุณสัมผัสได้ถึงสิ่งนี้ไหมนะ จะรักใครจะมีคู่ครอง ก็เหมือนกับว่ามันก็ต้องมีปัญหาอยู่ตลอด บางท่านถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอคู่ที่ศีลเสมอกันจริงๆ บางท่านเองนะ ถึงเวลานะคะ จะได้เจอคู่ที่เป็นคู่คู่แท้ คู่ที่ศีลเสมอกัน คู่ที่คู่เก่าคู่เดิมของคุณเขาอนุโมทนาสาธุการกับคุณด้วย เขาจะยอมให้คุณมีคู่ บางคนนะก็คือได้เจอแล้วนะคะ ได้เจอแล้วเป็นคู่ที่มาหนุนนำ เป็นคู่ที่มาอุปถัมภ์ เป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะ เป็นพลังงานของหุ้นส่วน บางคนอาจจะได้เจอหุ้นส่วนที่ดี เจอเพื่อนที่ดี เจอกัลยาณมิตรที่ดี เจอคนที่จะมาร่วมสร้างภารกิจบนเส้นทางธรรมไปด้วยกัน จะเป็นเช่นนั้นนะ บางท่านเองอาจจะไม่ได้เจอเรื่องในเรื่องคู่รักคู่ครองนะคะ แต่จะเจอคู่ที่เป็นหุ้นส่วน คู่ที่เป็นเพื่อนร่วมทางในภารกิจที่คุณต้องมาสร้างมาทำในเส้นทางของการปฏิบัติ ในเส้นทางของพลังงาน การช่วยเหลือผู้คน เป็นเช่นนั้นนะ เราก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่ฝันเห็นองค์พญานาค มีหลายๆท่านนะคะ ช่วงนี้ ฝันเห็นเมืองบาดาล ฝันเห็นองค์พญานาค ฝันเห็นไปสถานที่ใดที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะคะ หรือบ้านคุณนะคะ อยู่ใกล้ อยู่ใกล้น้ำ คุณชอบธรรมชาติมากๆ ชอบน้ำมากๆ แม่หมอบอกได้เลยนะว่าจิตวิญญาณส่วนหนึ่งอดีตชาติภพชาติเคยเกิดเป็นลูกหลานท่านมาก่อนนะคะ แล้วเหมือนท่านจะมาให้โชค มาเปิดโชค เปิดทรัพย์ให้ดวงชะตาของของทุกท่านด้วยนะคะ มาดูกันต่อนะ พลังงานไพ่สามใบขึ้นมาก็ขนลุก ขนลุกจริงๆนะคะ ขนลุกน้ำตาจะไหลแทนเลยนะ ดีใจด้วยจริงๆนะคะ วันนี้ เจ้าที่เจ้าทาง โอ้โห แต่ละใบนะคะ ที่ไพ่ขึ้นมาร่มเย็น ที่อยู่อาศัยบ้านเรือนคุ้มครองดูแล เจ้าที่เจ้าทางตายาย ดีมากๆ ดีจริงๆนะคะ ท่านรับเหมือนรับพลังบุญที่คุณ ที่คุณแผ่บุญกุศล กรวดน้ำทำบุญ สวดมนต์ แผ่เมตตา ท่านรับบุญกุศลจากคุณแล้วก็อวยพรคุณอยู่ตลอด คุ้มครองรักษา เป็นแสงสว่าง มีออร่าเปล่งประกาย มีพลังงานของการที่ทำให้อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุข อยู่ที่บ้านนะคะ อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุข บ้านให้โชคนะ เลขที่บ้านให้โชคนะคะ คนที่บ้านให้โชค แม่หมอบอกได้เลยนะ แล้วก็ถ้าใครที่ คนที่บ้านมีอาการของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ จะฟื้นฟูนะ ถ้าถ้าคุณได้เข้ามาฟังวันนี้นะ จะฟื้นฟูเยียวยา จะดีขึ้นนะคะ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยในเรื่องการเงินนะคะ <laughs> การเงินก็จะดีขึ้นด้วย การเงินก็จะดีขึ้นด้วย เหมือนพลังของเจ้าที่เจ้าทาง ศาลตายายนะคะ เหมือนท่าน เหมือนท่านช่วยอวยพรคุณอีกแรงหนึ่งนะ เป็น เป็นเช่นนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทุกๆ ทุกๆทิศทุกๆทางเลยคุณเห็นไหมคะ ไพ่ใบที่ห้าที่คุณได้นะคะ คนที่เกิดปีขาน ใครเนาะนะคะ มีใครไหมเนาะที่เข้ามาฟังแม่หมอแล้วเกิดปีขาน ความกล้านักสู้ หน้าเกรงขามชำนาญศาสตร์และศิลป์นะคะ พลังงานของคนที่สู้ชีวิตนะคะ พลังงานของคนที่สู้ไม่ถอยนะคะ พลังงานของคนที่ต้องบอกว่าใจใหญ่นะ คนปีขานนี่ใจใหญ่นะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งจะมีความอ่อนไหวอยู่ในตัวเอง เหนื่อยนะคะ แต่ไม่ยอมบอกให้ให้ใครรู้ ไม่ ไม่ให้ใครเห็นน้ำตาตัวเองหรอกนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ถึงแม้ว่าจะดูดุ จะดูน่าเกรงขาม แต่ใจดีมาก แม่หมอบอกเลยนะ คือคุณจะมีความ คุณจะมีความแข็งแกร่งอยู่ในจิตใจของตนเองนะคะ แต่คุณจะมีความใจดีมีเมตตาอยู่ใน อยู่ในดวงจิตของคุณมาตั้งแต่จิตดั้งเดิมของคุณแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีพลังงานของการชำนาญศาสตร์และศิลป์ ศิลป์คือศิลปะ ความใจเย็น ความใจดี การที่คุณรู้ว่าถ้าไม่ถึงที่สุดคุณจะ คุณจะไม่ตัด คุณจะไม่ถึงขั้นที่กับว่าจะตัดอะไรออกไปง่ายๆหรอกนะคะ หรือจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอกนะคะ ถ้า ถ้าคนคนนั้นนะ ไม่ได้ ไม่ได้ทำแย่กับคุณมากๆ คุณก็จะให้อภัยได้ ต่อให้ทำแย่ที่สุด คุณยังให้อภัยได้เลยนะคะ เท่าที่แม่หมอเห็นนะ แต่คุณจะไม่สนใจ คุณจะไม่ ไม่ให้เข้ามาในชีวิตคุณได้อีกแค่นั้นเองนะคะ เป็นคนที่รักใครรักจริง ให้ใจใครให้จริง ตัดตัดจริง ไม่เอาก็คือไม่เอานะคะ เป็นอย่างนั้นนะ ไพ่ใบที่หกนางกวัก ใครมีนางกวักอยู่ที่บ้านบ้างนะ ทำมาค้าขึ้น เป็นที่นิยมชมชอบเรียกโชคลาภกินไม่หมดนะคะ เออนะคะ พลังงานวันนี้ดีจริงๆนะคะ สิ่งที่พลังงานไพ่สิทธิการิยะสื่อมานะ แม่หมอมั่นใจได้เลยว่าเป็นพลังงานของการที่ดวงคุณกำลังดีขึ้นนะ ใครก็ตามที่ดวงดีอยู่แล้วนะคะ ดวง ดวงดีอยู่แล้ว ดวงจะเปิดออก แสงสว่างจะเปิดออกสว่างมากกว่าเดิม การเงินก็จะดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปมากกว่าเดิมนะคะ พลังงานของคนที่มีบุญบารมี การสร้างบุญสร้างบารมีนะคะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อยู่รอบๆตัวนะ ทุกๆพระองค์ทุกๆสิ่ง เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ ในดวงชะตาของคุณนะ ไพ่ใบที่เปิดให้สิบใบนะวันนี้ หกใบแล้วไพ่ใบที่เจ็ดที่คุณได้นะคะ ปีระกา <laughs> แม่หมอบอกเลยนะว่าถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่คนปีขานปีระกาก็ตามนะคะ ถ้าคุณได้เข้ามาฟังแล้ว มีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ใดที่ขึ้นมา แล้วมีความเกี่ยวพันสัมพันธ์กันกับคุณ มารับพลังงานดีๆ กับพลังงานไพ่วันนี้ไปด้วยกันนะคะ เปิดเผยกล้าหาญมั่นใจ รสนิยมดีเป็นตัวของตัวเอง ปีไก่ <laughs> น่าจะพูดเก่งนะคะ คือน่าจะพูดเก่งถ้าถึงเวลาต้องพูด แต่อาจจะมีความเป็น introvert เวลาอยู่กับตัวเองก็ได้นะคะ คือคุณอาจจะเป็นคนสองบุคลิกก็ได้นะ อืม คือเวลาต้องเจรจาสื่อสารเข้าสังคมทำงาน ทำได้ดีมาก แต่ว่าพอจบจากภารกิจการงานที่คุณต้องทำแล้ว คุณจะมีโลกส่วนตัว ใครเป็นแบบนั้นบ้างคะ ปีไก่นี่หมอต้องบอกว่าเป็นคนที่ เป็นคนที่เปิดเผยจริงใจนะ อืม เป็นคนที่เปิดเผยจริงใจ เป็นคนที่ไม่ ไม่ชอบคนที่ เหมือนไม่ชอบคนที่แบบมาพูดอะไรแล้ว มาพูดอะไรแล้วเหมือนกับว่า บอกไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะรู้สึกหงุดหงิดมาก พูดก็พูดออกมาเลย คุณจะเป็นคนแบบนี้นะคะ <laughs> มีอะไรก็พูดตรงๆ คุณจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก แต่ในความเป็นตัวของตัวเอง ความที่เป็นคนเปิดเผยจริงใจตรงนี้นะ แม่หมอว่า ตอนที่ช่วงเวลาที่ผ่านมา ในชีวิตของคุณนะ บางครั้ง บางครั้งเมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่กล้าปฏิเสธคน ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกไปตรงๆ ทั้งๆที่บางครั้งคุณก็อาจจะไม่ได้ชอบ ไม่ ไม่ ไม่ได้โอเคกับทุกเรื่องทุกสิ่ง แต่วาระวิบากกรรมของคนที่ ส่วนใหญ่เลยนะที่เข้ามาฟังแม่หมอเนี่ย คนที่เป็นคนที่คุณรักที่สุดอะ เป็นเหมือนแบบคนที่มาทำให้คุณลำบากใจที่สุด บางครั้งมันไม่ได้สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองในทุกพื้นที่ที่คุณอยากเป็นหรอก แต่มันจะมีพื้นที่บางพื้นที่บางคนเนี่ยได้ไปอยู่ไกลบ้านเลยนะ เพราะมัน เพราะมันสามารถทำให้คุณเป็นตัวของตัวเองได้มากกว่ากับการที่คุณอยู่ในพื้นที่ครอบครัวหรือญาติโกโหติกาของคุณด้วยซ้ำ เนี่ยจะเป็นอย่างนั้นนะคะ คุณจะมีอิสระในตัวเองนะ อืม คุณจะมีอิสระในตัวเองนับจากนี้เป็นต้นไปนะคะ มาดูกันต่อนะ ไพ่ใบที่แปดแล้วนะคะ ไพ่ใบที่แปดคุณได้ไพ่พระอุปคุต ใครมีพระองค์พระอุปคุตอยู่ที่บ้านบ้างคะ ลาภผล ขจัดปัดเป่าอันตราย ชุ่มชื่น ไม่ขัดสนนะคะ <laughs> ใครที่ต้องบอกว่าใครที่มีพระอุปคุตนะคะ อยู่ที่บ้านเคยไปกราบไปไหว้นะคะ องค์ที่เป็นองค์พระอุปคุตนะแม่หมอต้องบอกว่าโชคลาภกำลังมา มาถึงดวงชะตาแล้วนะ โชคเปิดแล้วนะ ถ้าคุณได้เข้ามาฟังไพ่วันนี้ โชคเปิดมากๆ โชคเปิดจริงๆ คุณจึงได้เข้ามาเข้ามาเจอไพ่ไพ่ใบนี้นะคะ เพราะเป็นพลังงานของการที่มันเหมือนที่ผ่านมามันเหมือนคลาดเคลื่อนอยู่ตลอด จะได้ก็ไม่ได้นะคะ จะดีก็ไม่ดีนะคะ อยากจะขยับขยายกิจการการงานก็ยังขยับขยายไม่ได้ จะเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่พอถึงเวลา พอถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจนะคะ เหมือนสวรรค์เป็นใจฟ้าเปิดให้กับดวงชะตาของคุณแล้วนะ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่ใบที่เก้าที่คุณได้ในวันนี้นะ ปีเถาะ <laughs> ปีเถาะปีกระต่ายนะคะ พลังงานของความน่ารักนะคะ การมีมารยาท ความละเมียดละไมกิริยามารยาทระเบียบเรียบร้อย <laughs> คุณเป็น คุณเป็นคนที่มีมารยาทนะคะ ไม่ไม่หมอ แล้วใครจะไม่มีมารยาทมีนะ มีนะคะ คุณเคยเจอไหมล่ะ คนที่เขาแบบไม่ไม่ได้มีมารยาทกับคุณในชีวิตอะ คุณเคยเจอไหมล่ะ มีนะคะ แต่ว่าถึงคุณจะเคยเจอคนที่ไม่มีมารยาทกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามในชีวิตนะ คุณก็ยังมีมารยาทที่ดีกับเขา <laughs> คุณก็ยังใช้ถ้อยคำวาจาอันไพเราะกับเขา หรือว่าค่อยพูดค่อยจาด้วยความเมตตากับเขาได้ พลังงานของคนที่ข่มจิตข่มใจระงับ ระงับอารมณ์ของตนเองได้ได้ดีมากกว่าเมื่อก่อนเยอะนะคะ เมื่อก่อนนี้ไม่ว่าเกิดเรื่องอะไร คุณอาจจะร้อน คุณอาจจะเป็นไฟ คุณอาจจะหงุดหงิด คุณโอ้โห อย่านะ <laughs> อารมณ์แบบว่า อย่านะ อย่านะ อะไรเนี่ยนะคะ คือจะเป็นอารมณ์แบบเมื่อก่อนอาจจะร้อนเร็ว อารมณ์ขึ้นเร็วนะ แต่ตอนนี้คือพลังงานของความเย็น คนเกิดปีเถาะปีกระต่ายเนี่ยนะ ต้องบอกว่าบางครั้งเป็นคนที่เหมือนชอบเก็บตัวหรือเก็บงำความรู้สึกของตัวเองไว้หลายเรื่องนะ อืม ต้องบอกแบบนี้นะคะ แต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้างนะคะ บางครั้งใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้าง จนลืมใส่ใจความรู้สึกของตนเองด้วยซ้ำในบาง ในบางเวลานะคะ แต่พลังงานของ ของคนปีเถาะเนี่ยจะเป็นปีที่ จะเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะชีวิตจะเรียบง่าย ต้องการความเรียบง่ายในชีวิต ไม่หวือหวานะ ไม่ ไม่หวือหวา จะรู้สึกว่าลดละวัตถุนิยมลงไปเยอะมาก เมื่อแบบ เมื่อ เมื่อได้เจอสถานการณ์หลายๆอย่างในชีวิตที่มัน ที่มันทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรหลายๆเรื่อง คุณจะเป็นคนที่ อ่า ของใช้ก็จะน้อยลง เพื่อนก็จะน้อยลง กินก็จะน้อยลง คือใช้ ใช้ชีวิตด้วยความสงบเรียบง่ายจริงๆนะคะ จะเป็นเช่นนั้น ถึงแม้คุณจะไม่ใช่ปีเถาะก็ตามนะ แล้วถ้าคุณได้เข้ามาเจอไพ่ใบนี้ แล้วก็ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ คุณอาจจะมีพลังงานแบบ แบบนั้นแบบเดียวกันก็ได้นะคะ ไพ่ใบที่สิบที่คุณได้ในวันนี้ พระตรีมูรตินะคะ พระตรีมูรตินะคะ เพราะความรักพลังความรักความสมหวังผลสำเร็จบรรลุเป้าหมายไพ่ใบสุดท้ายนะคะ โอ้โห คือมาครบ นะคะ เอาเป็นว่าในชีวิตของคุณนะ ก็มาครบรับจบที่คุณทุกเรื่องมาแล้ว แล้วพลังความสำเร็จก็จะมาครบ มาเกิดขึ้นที่ดวงชะตาของคุณในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ความรักความสมหวังผลสำเร็จบรรลุเป้าหมายที่อยากจะ ที่อยากจะทำที่อยากจะไป ความตั้งใจ อธิษฐานจิตสิ่งใดไว้ จะบังเกิดเกิดผลใครเพิ่งไปไหว้ พระตรีมูรติมาบ้าง นะแม่หมอเชื่อเลยนะว่า พลังงานของพระตรีมูรติเป็นพลังงานอีกพลังงานหนึ่งองค์เทพอีกองค์หนึ่งที่ท่านเมตตามากๆ คุณเห็นไหมคะว่าเนี่ย สัตว์ต่างๆ สัตว์ต่างๆเนี่ยนะคะ มาอยู่กับพระองค์ท่าน ท่านยืนอยู่บนดอกบัวด้วยนะ หน้าบ้านใครมีดอกบัว ใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมว ใครเพิ่งไปไถ่ชีวิตสัตว์โคกระบือมานะคะ พลังงานของคนที่ มีรูปตรีนะคะ เนี่ยเหมือนเหมือนรูปตรีก็คือรูปเหมือน ตรีศูลนะคะ เนี่ยอยู่บนฝ่ามือเนี่ยนะคะ จะมีอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงเนินเนิน ตรงเนินตรงเนี้ยนะคะ เนี่ยตรงนิ้วตรงตรงกับนิ้วนางเนี่ยนะคะ ใครมีใครมีนะอยู่ในมือเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์ของคนที่ มีโอกาสหนึ่งแหละ มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่ง เป็นสัญลักษณ์ของคนที่ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง พลังงานของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือด้วย มีดวงตาสวรรค์อยู่ตรงนิ้วมือนิ้วโป้งนะคะ ตามนิ้วต่างๆเนี่ยแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเป็นรูป เป็นรูปดวงตานะคะ เนี่ยเป็นรูปดวงตาหมดเลยนะคะ เนี่ย จะมีอยู่ จะมีอยู่ใน ใน ในตัวนะ ในกายนะคะ พลังงานของคนที่มีปาน มีปานอยู่ในตัวนะ แม่หมอไม่รู้นะว่า ว่า ว่าท่านใดมี แต่ถ้าไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีนะ คือไม่ ไม่ได้หมายความว่าชีวิตคุณจะไม่สำเร็จนะ ขอแค่คุณได้เข้ามารับพลัง คุณอาจจะเพิ่งไปไหว้องค์พระตรีมูรติมาก็ได้ พลังงานของคนที่ พลังงานของคนที่มี มีหน้าตาที่ออกไปทาง ทาง ทางอินเดีย แม่หมอเห็นแบบนี้นะ ตาสวย คิ้วเข้ม บางคนนะ หรือว่าคุณจะชอบใส่ชุดที่เป็นชุดแบบกระโปรงยาวๆนะคะ ถ้าผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายที่ เหมือนเป็นผู้ชายที่มีความ มีความเหมือนหน้าตา มีความมีพลังในตัวเอง คุณ มันไม่ใช่ มัน มันไม่ใช่บ่งบอกได้ด้วยว่าหน้าตาลักษณะแบบใด แต่มันคือพลังงานในตัวคุณที่แม่หมอมองเห็น คือคุณจะมีความเป็นครูบาอาจารย์ คุณจะมีความ พรสวรรค์พิเศษเฉพาะทาง เนี่ยลักษณะแบบนี้ลักษณะต่างๆที่แม่หมอได้กล่าวไปอาจจะตรงกับลักษณะใดลักษณะหนึ่งในตัวตนของคุณนะ คุณจะมีความเป็นคนที่มีศิลปะวิทยาการบางสิ่งบางอย่างที่มีพรสวรรค์ในตัวเองมากๆคนให้ความนับหน้าถือตาคนรู้จักเป็นที่เคารพนับถือแม้แต่คนที่มีชื่อเสียงมากๆเขายังให้ความเคารพคุณน่ะที่แม่หมอเห็นน่ะเป็นเป็นเช่นนั้นนะคะเป็นเช่นนั้นแล้วก็เป็นพลังงานของผู้ที่ เหมือน อาจบางท่านอาจจะเคยเดินทางไปที่ประเทศอินเดียมาก่อนนะคะหรือบางท่านเนี่ยนะคะอยู่อยู่ในอยู่ในโซนแถวแบบ แถวโซนที่เป็นโซนทางที่นับถือทางทางเทพนะคะเป็นเป็นเช่นนั้นนะที่ที่แม่หมอมองเห็นนะคะหรือไม่คุณก็ห้อย ห้อยองค์เทพองค์ใดไว้อยู่กับอยู่กับตัวอยู่ตลอดนะคะ เป็นแบบนี้นะเชื่อเชื่อแม่หมอได้เลยนะคะว่าถ้าคุณได้เข้ามาเจอ พลังงานของคุณเป็นพลังงานความรักที่ไร้เงื่อนไขคุณมีเมตตาในตนเองสูงมากๆนะ คุณมีเมตตาในตนเองสูงมากๆแล้วก็จิตดั้งเดิมของคุณคือการได้บำเพ็ญเพียรญาณบารมีขั้นสูงมานะคะ มาดูกันต่อนะไพ่ใบที่สิบแล้วนะ แม่หมอจะเปิดไพ่ใต้สำรับให้ดูว่าเป็นไพ่ใบใด ไพ่ใต้สำรับเป็นพระยมนะคะใครที่ สวดคาถาพญายมราชบ้างคะการตัดสินโทษการลงทัณฑ์อำนาจตัดสินโอ้ขนลุก ขนลุกมากค่ะแล้วก็ท่านบอกว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมในชีวิตใครที่ทำไม่ดีกับคุณนะคะเขาจะ แพ้ภัยตนเอง คุณจะชนะ คุณจะได้รับชัยชนะ พลังงานของการที่ ท่านบอกว่า ท่านบอกว่าให้คุณเชื่อใน ให้คุณเชื่อในความดีให้เชื่อในบุญที่คุณสร้าง ไม่ว่าคุณจะเจอวิบากกรรมวาระกรรมสิ่งใดก็ตามมันเป็นสิ่งที่คุณต้องชดใช้ มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องคืนให้เขาไป ให้คุณยิ้มให้กับปัญหาให้กับอุปสรรค ให้กับวาระกรรมที่คุณต้องเจอ เพราะ คุณโชคดีคุณมีบุญใหญ่แล้วที่คุณมีชดใช้เขาเขาจึงมาขอเอาคืนจากคุณแล้วเขาทบต้นทบดอกคุณด้วยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันหนักหน่วงจนคุณมองว่าทำไมทำไมชีวิตมันต้องเจอเรื่องเหล่านี้ คุณงามความดีที่คุณเคยสร้างเคยทำไม่มาช่วยคุณเลยบ้างเลยเหรอนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ท่านท่านพยมท่านบอกว่า เพราะ ท่านมองเห็นศักยภาพในตัวคุณท่านเลยอยากให้คุณใช้หนี้กรรมของคุณให้มันรีบหมดรีบจบรีบสิ้นกันไปซะแล้วผลบารมีบุญนะคะจะมาได้ส่งผลหนุนนำดวงชะตาของคุณ นับจากนี้เป็นต้นไป มันจบสิ้นหมดสิ้นแล้ววาระกรรมที่คุณต้องเจอ ยินดียอมรับที่จะชดใช้เขาไปด้วยใจจริง ยิ้มรับ หัวเราะด้วยซ้ำนะคะ ท่านบอกว่ายิ้มรับหัวเราะให้กับสิ่งที่เจอซะ เพราะว่าเป็นความโชคดีแล้วที่เรามี เหมือนเราติดหนี้เขาแล้วเรามีเงินใช้หนี้เขา คุณจะมานั่งบ่นนั่งเหนื่อยนั่งท้อกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปไปไปเยี่ยงไร ท่านบอกเช่นนี้เลยนะคะ รายชื่อของคุณที่คุณต้องได้ชดใช้กรรมมันมันจบแล้ว ได้ถูกลบออกไปจาก ได้ถูกลบออกไปจากรายชื่อที่คนที่เป็นคนที่มีวาระกรรมคุณคุณถูกตัดออกไปแล้ว นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเหลือแค่บารมีบุญที่คุณจะได้ได้รับผลหนุนนำเท่านั้น เป็นเช่นนั้นนะ โอ้โหนะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่สืบชะตา ต่ออายุหนุนนำดวงชะตา อายุยืนสุขภาพแข็งแรงนะ ไพ่ในวันนี้นะคะ ดีทุกใบนะ ต้องบอกว่าดีทุกใบ เอาตั้งแต่ใบแรกจนใบสุดท้ายเลยจริงๆนะคะ ใบแรกเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศ พระตรีมูรติ พระอุปคุตนะคะ มีดาวอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์นะคะ มีพญานาคคู่นะคะ โอ้โห ใต้สำรับเป็นพระยม ใต้สำรับเป็นพระยม พลังงานไพ่วันนี้นะคะ แม่หมอเชื่อมั่นว่าคนที่เข้ามาฟังวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆ วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองดวงชะตา ครูครูบาอาจารย์ ยังขนลุกไม่หายเลยนะคะ เหมือนท่านดึงคุณได้ให้เข้ามาเจอพลังงานไพ่ในวันนี้ แล้วให้คุณได้มารับพลัง เหมือนให้คุณได้มารับพลัง มารับความโชคดี มารับพลัง มารับพลังความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต มาให้คุณได้รู้ได้เห็นว่ามันจบสิ้นแล้ว คุณได้ชดใช้วารกรรมไปหมดสิ้นแล้ว อย่าโศก อย่าเศร้า อย่าเหนื่อย อย่าท้อนะลูกเอ๋ย ท่านบอกเช่นนี้นะคะ ท่านบอกว่าโชคดีแล้วแค่ไหนที่มี ที่มีใช้เขา ชดใช้เขาไปทั้งดอกทั้งต้น นับจากนี้ไปก็คือจะได้รับบารมีบุญที่ตนเองได้สร้างได้ทำ เดินทางชีวิตนับจากนี้เหมือน เหมือนพระอาทิตย์นะคะ ที่ส่องสว่างนะคะ เหมือนพระอาทิตย์ที่ส่องสว่างนำทางชีวิตนะคะ โชคใหญ่โชคดีจะเกิดขึ้นกับดวงชะตา อธิษฐานจิตสิ่งใดไว้นะคะ องค์พ่อประทานพรตั้งแต่ใบแรก ใครที่เข้ามาฟังแล้วรู้สึกว่ามีพลัง ได้รับพลัง รู้สึกว่าสื่อได้สัมผัสได้จริงๆนะคะ แม่หมออยากจะให้น้อมรับ อธิษฐานจิตน้อมรับนะคะ พลังงานไพ่ในวันนี้เป็นดวงชะตาของทุกท่านไว้ได้เลยนะคะ